ในโลกโซเชียลมีเดียต่างชื่นชม ช่างสักหลังช่วยเหลือคนมีรอยสักให้ได้งาน สาวหางานไม่ได้มีรอยสักที่มือ ติดต่อช่างให้ลบ เซ็นก่อนเงินออกจ่าย รับตอนทำคึกคะนอง หนุ่มใจดีลบให้ฟรี เตือนใจก่อนทำคิดให้ดี ผู้ใช้เฟซบุ๊ก Chadmongkol อาชีพช่างสักได้โพสต์ข้อความให้ความช่วยเหลือสาวรายหนึ่ง ของวันที่ 27 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา โดยระบุว่า มีรอยสักที่มือ ทำให้เมื่อไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้ ความว่าเวลาจะสักคิดดีๆ น้องอาจจะไม่เจอคนใจดีอย่างพี่เสมอไป น้องเขาเดือดร้อนหางานทำไม่ได้ เงินก็ไม่มี จะไปลบแพงๆก็ไม่มีเงิน จะมาขอเซ็นผม ผมก็ไม่อยากให้เซ็น ลบฟรีไปเลยก็แล้วกัน เคยคิดสมัครงานเหมือนกัน เข้าใจหัวอกคนหางานไม่ได้ ล่าสุดเมื่อเวลา 14:30 น.ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดใจจากช่างสัก เจ้าของร้านสักน้องเนม ทราบชื่อคือนายฉัตรมงคลอายุ 30 ปี หรือช่างเซม หมู่ 7 ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ได้บอกกับน้องที่มาลบรอยสักว่า พี่ก็ช่วยได้เท่านี้แหละนะ เกิดเป็นคนช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกันไป เล็กๆน้อยๆไม่เดือดร้อนอะไร น้องเขาเดือดร้อนหางานทำไม่ได้ เงินก็ไม่มี จะไปลบแพงๆก็ไม่มีเงิน จะมาขอเซ็นผม ผมก็ไม่อยากให้เซ็น ลบฟรีไปเลยก็แล้วกัน เคยเดินสมัครงานเหมือนกัน เข้าใจหัวอกคนหางานไม่ได้ พี่ก็ช่วยได้เท่านี้แหละนะ เกิดเป็นคนช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกันไป เล็กๆน้อยๆไม่เดือดร้อนอะไร และยังฝากถึงกลุ่มวัยรุ่นที่คิดจะสักอยากให้บรรลุนิติภาวะก่อน เพราะว่าไปหาสมัครงานจะไม่มีคนรับ เพราะว่าสักออกนอกร่มผ้า
จะมีนักเรียนที่ว่าต้องมาลบเหลือปี3แล้วกำลังจะจบแล้วโรงเรียนไม่ให้สอบก็ต้องมาลบเสียเงินพ่อแม่อีกก็อยากจะฝากว่า พอบรรลุนิติภาวะค่อยสักก็ได้ครับ เวลาหางานมันหายากจริงๆ
ครับแล้วความรู้สึกพี่เป็นยังไงบ้างครับหลังจากได้ช่วยเหลือน้องเขาแล้วอะครับ
ก็ผลตอบรับก็ผมก็ไม่คิดว่ามันจะออกข่าวอะครับผมก็แค่ว่าจะเตือนในเพจชุมชน อย่างผมอยู่บ่อวินก็เป็นชุมชนคนรักบ่อวินก็ลงเตือนเฉยๆแล้วก็มีคนกดไลค์มีคนชื่นชมเยอะครับผมก็ขอบคุณมากครับเพราะ เราเคยเดินสมัครงานเนาะแล้วมันไม่ได้งานอ่ะผมก็สักออกนอกร่มผ้าไง แล้วทีนี้เราไม่ได้งานแล้วก็รู้สึกว่าความรู้สึก มันเฟลมันบอกไม่ถูกอ่ะพี่ถ้าคนเคยเดินสมัครงานแล้วไม่ได้จะรู้ว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงแต่ผมก็อย่างใครถ้าไม่มีเงินจริงๆอ่ะผมก็ลบให้นะไม่ใช่ว่าเคสนี้เคสเดียวดังผมก็ลบให้แต่ขอคนที่ไม่มีจริงๆ แบบว่าเพิ่งมาจากต่างจังหวัดมาหางานอย่างเงี้ยถ้าติดเรื่องรอยสักถ้ามันไม่ใหญ่ มากเกินไปหรือว่ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงผมว่าผมก็ทำให้ได้ครับ
ครับ
News24 สถานีประชาชน จารุ สุขศรี ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน